อ่านว่าอะไรคะครูเก๋ครับผมอ่านให้ฟังอะไรลูกทาฮีการาจีโอ้ไม่อ่านทาฮีการาจีนะลูกนะพูดตามลูก the garage the garage แปลว่าโรงรถ อันนี้อ่านว่าอะไรลูกความรู้เนี่ย knowledge พูดตามลูก knowledge อ่ะพูดพร้อมกัน knowledge บางคนอ่านอะไรลูกคานาวเล็กเก้นะกลัวนะลูกนะคานาวเล็กเก้คุณพี่ดังนั้นได้แล้วบิงโก done พูดตามก่อนบิงโกใครยกมือขอให้คะแนนสูงครับบิงโก done เสร็จแล้วครูเก๋ครับผมเดินด้านหน้าโรงเรียนแล้วเผลอไปเหยียบไปเหยียบไม่ต้องแปลก็ได้ลูกเหยียบอึเราจะอุทานว่าอะไรทันทีบิงโกอะไรคุณพี่เหยียบอึอีนี่บอกเย่เหยียบแล้วครับต้องพูดว่า ew หันหน้าหาเพื่อนแล้วพูดเลยค่ะ ew yuck หรือยักก็ได้เป็นการแสดงความหยากแหยงค่ะเหยียบอึแล้วเราบอกว่าอะไรคะยำอะไรดีมากค่ะอร่อยมากต่อไปอันนึงลูกบอกแฟนเตงเตงเด็กไทยชอบเรียกแฟนว่าเตงเนาะเตรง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 มีแฟนเป็นระนาดค่ะลูกค้าเออมีกิ๊กเป็นอังกะลุงนะลูกเนาะดังนั้นสมมุติเราบอกแฟนว่าเตงเตงจุ๊บจุ๊บว่ะเขาเรียก X อะไร X O X O ค่ะเพราะ X เหมือนกันกอด O เหมือนทำอะไรดูปากของเก๋ก่อนทำอะไรลูกจูบหรือดูดซ่วมลูกจูบค่ะพูดตามก่อน X O X O ใครพูดขอมีแฟนห้าร้อยคนต่อวินาที X O X O แปลว่าจุ๊บจุ๊บแต่ลูกอย่าสลับตำแหน่งนะหนู X O X O แบบ O X O X ออกออกไม่ได้นะลูกนะไม่ได้นะลูกนะ X O X O ออกไม่ได้ค่ะต่อไปค่ะได้แล้วเนาะ